หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนี้ ก็เชื่อได้ว่าคงไม่มีใครที่จะไม่รู้จัก ศาสตราจารย์ ดร.สตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์ทฤษฎี และนักจักรวาลวิทยาจากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ผู้นี้ ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานทางวิทยาศาสตร์เอาไว้มากมาย โดยเฉพาะเรื่องราวที่เกี่ยวกับจักรวาล สถานที่ลึกลับและกว้างใหญ่ไพศาล ที่มนุษย์อย่างเราไม่มีวันได้ไปสัมผัส แต่น่าเสียดายที่ชายคนนี้ได้จากเราไปในวัย 76 ปี แต่ในหนังสือที่ถูกตีพิมพ์เอาไว้เล่มสุดท้ายของเขา สตีเฟน ฮอว์กิง ได้เผยถึงคำตอบของเขาสำหรับ 10 คำถามยอดนิยมที่ผู้ติดตามผลงานของเขาอยากรู้มากที่สุด ว่าหากพูดถึงเรื่องราวของพระเจ้า นรก สวรรค์ มนุษย์ต่างดาว หรือแม้กระทั่งการเดินทางข้ามเวลา ในมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งศตวรรษผู้นี้จะให้คำตอบอย่างไรบ้าง และในวันนี้คนใฝ่รู้สตูดิโอจะขอพาทุกท่านไปร่วมค้นหาคำตอบไปด้วยกันครับ ข้อที่ 1 ทุกสิ่งที่เราสัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้ ความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างที่ดำรงอยู่ ทั้งสสาร จักรวาลและอวกาศ ทุกสิ่งเหล่านี้เริ่มต้นขึ้นมาได้อย่างไร และคำตอบที่สตีเฟน ฮอว์กิงตอบก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มต้นจากปรากฏการณ์บิ๊กแบงซึ่งเป็นแบบจำลองของการกำเนิดและวิวัฒนาการของเอกภพในจักรวาลวิทยา ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และจากการสังเกตการณ์ที่แตกต่างกันจำนวนมาก นักวิทยาศาสตร์โดยทั่วไปใช้คำนี้กล่าวถึงแนวคิดการขยายตัวของเอกภพหลังจากสภาวะแรกเริ่มที่ทั้งร้อนและหนาแน่นอย่างมาก ข้อ 2 มีสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาสายพันธุ์อื่นอีกหรือไม่ในจักรวาลแห่งนี้ คำตอบที่ได้ก็คือ มีรูปแบบของสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาอยู่ เพียงแต่ว่าอยู่ที่ไหนสักแห่งในจักรวาล ซึ่งจริงๆแล้วพวกเขาอาจจะกำลังเฝ้ามองพวกเราอยู่ก็ได้ หรือเป็นไปได้ว่าพวกเราอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่พวกเขาจะตอบกลับ จนกว่าพวกเราจะพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นไปกว่านี้อีกสักหน่อย ข้อที่ 3 เราจะสามารถทำนายอนาคตได้หรือไม่ คำตอบคือทั้งได้และไม่ได้ ตามทฤษฎีแล้วเราอาจจะทำนายอนาคตได้ แต่ในทางปฏิบัติแล้วมันแทบจะเป็นไปได้ยากมากๆ ข้อ 4 มีอะไรอยู่ในหลุมดำ คำตอบที่สตีเฟน ฮอว์กิงให้ก็คือ การตกลงไปในหลุมดำถือเป็นข่าวร้ายแน่นอน เพราะหลุมดำมีขอบเขตที่เรียกว่า Event Horizon ซึ่งมันมีแรงดึงดูดมหาศาล ขนาดที่แสงยังไม่สามารถหนีออกไปได้ และเนื่องจากไม่มีอะไรที่เร็วกว่าแสง ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกลากกลับลงไปด้วย การเผชิญหน้ากับ Event Horizon ก็เหมือนกับการพายเรือแคนูบนน้ำตกไนแองการาหากคุณพายมันได้เร็วมากพอก็จะสามารถหนีออกไปได้ แต่หากคุณมาถึงขอบน้ำตกเมื่อไหร่แล้ว คุณก็จะไม่มีทางกลับออกไปได้ เพียงแต่ว่าหากคุณไปอยู่ตรงนั้นจริงๆ แรงดึงดูดที่มหาศาลจะดึงส่วนเท้าของคุณแรงกว่าส่วนหัว เพราะว่าเท้าของคุณอยู่ใกล้หลุมดำมากกว่า ผลลัพธ์ก็คือร่างกายของคุณจะยืดยาวแหลกละเอียด หากหลุมดำมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ 2-3 เท่า ร่างของคุณจะถูกยืดออกเหมือนกับเส้นสปาเกตตี้ ก่อนที่คุณจะหล่นลงไปถึง Event Horizon ด้วยซ้ำ ข้อที่ 5 การเดินทางข้ามเวลาเป็นไปได้หรือไม่ คำตอบคือ ตามกฎแล้วการเดินทางข้ามเวลาไม่สามารถทำได้ ซึ่งอ้างอิงจากความรู้ความเข้าใจในปัจจุบันของเรา แต่ก็ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าในอนาคตเราอาจจะค้นพบวิธีที่เราจะโกงเวลาก็ได้ ข้อ 6 เราจะสามารถอยู่รอดบนโลกนี้ได้หรือไม่ ศาสตราจารย์ฮอว์กิงตอบว่าพื้นที่อยู่อาศัยบนโลกกำลังจะหมดลง มีมหันตภัยร้ายแรงอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นในอีกหลายร้อยปีข้างหน้า สถานที่เดียวที่เราจะไปได้ก็คือโลกอีกใบ นี่คือช่วงเวลาที่เราต้องออกสำรวจค้นหาระบบสุริยะแห่งใหม่ ผมไม่คิดว่ามนุษย์เราจะดำรงชีวิตอยู่รอดได้ไปมากกว่า 1,000 ปีข้างหน้า สตีเฟ่น ฮอว์กิงกล่าว ข้อที่ 7 เราควรตั้งอาณานิคมในอวกาศหรือไม่ ผมหวังว่าภายใน 100 ปีข้างหน้า เราจะสามารถเดินทางไปที่ไหนก็ได้ในจักรวาลแห่งนี้ และหนทางเดียวที่มนุษย์จะอยู่รอดและดำรงเผ่าพันธุ์เอาไว้ได้ นั่นก็คือวิธีการตั้งอาณานิคมบนดาวดวงใหม่ ข้อ 8 AI หรือปัญญาประดิษฐ์จะฉลาดกว่าเราหรือไม่ ศาสตราจารย์ตอบว่า Super AI จะมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมที่จะสามารถทำตามเป้าหมายได้ และหากเป้าหมายเหล่านั้นของมันไม่สอดคล้องกับการมีอยู่ของเรา ในตอนนั้นเราอาจจะมีปัญหากับมันก็เป็นได้ ข้อที่ 9 เราจะกำหนดอนาคตตัวเองอย่างไร แล้วศาสตราจารย์ก็ได้คำตอบว่าจำเอาไว้ว่าให้มองขึ้นไปที่ดวงดาว และอย่ามองลงมาที่เท้าของคุณอีก พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่เห็น จงสงสัยใคร่รู้ว่าอะไรทำให้จักรวาลนี้ดำรงอยู่ ข้อที่ 10 เป็นคำถามข้อสุดท้ายที่มีบรรดาแฟนๆผลงานของศาสตราจารย์ตั้งคำถามนี้มามากที่สุด และคำถามที่ว่าก็คือ พระเจ้ามีตัวตนอยู่จริงหรือไม่ และคำตอบที่ได้รับจากศาสตราจารย์สตีเฟ่น ฮอว์คิงก็คือ พระเจ้าหรือผู้เขียนชะตาชีวิตของคนแต่ละคนนั้นจริงๆแล้วไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย มนุษย์เราแท้จริงแล้วต้องการเพียงเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ ซึ่งนำไปสู่ความจริงที่ว่าทั้งสวรรค์ นรก และชีวิตหลังความตายก็ไม่มีอยู่จริงเช่นกัน ทุกอย่างเป็นสิ่งที่พวกเราคิดกันขึ้นมาเอง เพราะเมื่อเราตายไปสุดท้ายแล้ว เราก็จะโดนธรรมชาติย่อยสลาย จนสุดท้ายเราก็เป็นได้แค่เพียงสสารหรืออะตอมเล็กๆ ที่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของจักรวาลอันยิ่งใหญ่แห่งนี้เท่านั้นเอง และนี่คือ 10 คำตอบสุดท้ายที่ดร.สตีเฟ่น ฮอว์คิงได้ตอบไว้ให้กับแฟนๆของเขาในหนังสือเล่มสุดท้ายของชีวิต และหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อย ถูกอกถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้คนใฝ่รู้สตูดิโอสก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ